เมื่อคืนเนี่ยสำนักข่าวซึ่งตั้งชื่อผิดหลักความหมายของคำพูดซึ่งใช้เนี่ยนะฮะได้กลายเป็นว่าพยายามที่จะเปิดประเด็นว่าไทยเนี่ยไม่พอใจที่โดนกับระเบิดเยอะแยะมากมายที่เราโดนอยู่ตอนนี้ แล้วก็เลยใช้วิธีการที่สร้างความเชื่อว่าฝ่ายไทยเนี่ยเตรียมที่จะโจมตี คุณจะปล่อยข่าวที่ผิดหรือเป็นข่าวปลอมให้ประชาชนก็ตื่นตระหนก อย่างน้อยชื่อของสำนักข่าวเนี่ยมันควรจะเป็นชื่อซึ่งถูกหลักความหมายของคำพูด ผมต้องการสื่อสารไปที่พนักท่านเจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นเจ้าของสำนักข่าว ซึ่งมีชื่อว่า Fresh News ในกัมพูชานะฮะว่าเฮ้ยคุณไปเปลี่ยนชื่อสำนักข่าวของคุณเถอะเพราะว่ามันผิดความหมายของคำว่า fresh เว้ยคำว่า fresh มันไม่ได้เอาไว้ใช้กับข่าว มันเป็นภาษาอังกฤษจากที่ไหนวะคุณจบที่ไหนมา แต่ถ้าคุณจะตั้งชื่อสำนักข่าวเนี่ยและคุณต้องการให้คนรู้สึกว่าสำนักข่าวของคุณให้ข่าวใหม่ๆ คุณต้องเปลี่ยนจากคำว่า fresh news เนี่ยเป็น new news ข่าวใหม่ คำว่า new news เนี่ยยังถูกภาษากว่า fresh news อีกแต่รู้ไหม ถ้าให้ผมเป็นผู้บริหารแล้วผมทำ branding ของ fresh news ใหม่นะ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น real news อย่างนั้นเนี่ยโอเคถูกความหมาย it's real news ของจริงเว้ย ไม่ใช่ข่าวปลอม เชื่อได้ แม้ว่าการใช้ทุ่นระเบิดจะถูกสั่งห้าม แต่ทุ่นระเบิดจำนวนมากถูกนำมาใช้ในหลายความขัดแย้งทั่วโลก ทุ่นระเบิดที่ถูกติดตั้งไว้ แม้ผ่านไปหลายปีก็ยังสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ และฆ่าชีวิตพลเรือนทั่วโลกได้ทุกปีทำให้บางพื้นที่ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ UN เขาประเมินแล้วว่าแม้จะมีเทคโนโลยีชั้นสูงในการตรวจจับและการจำกัดทุ่นระเบิด แต่อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 1,100 ปี จึงจะสามารถจำกัดทุ่นระเบิดทั้งหมดในโลกได้ ตามกฎหมายระหว่างประเทศพิธีสารฉบับที่ 5 ของอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธตามแบบบางชนิด ระบุว่าเมื่อการสู้รบระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องยุติลงแล้ว แต่ละฝ่ายจะต้องกวาดล้างวัตถุระเบิดที่ยังไม่ได้ระเบิดที่เหลืออยู่ในพื้นที่ของตน อย่างไรก็ตามทุ่นระเบิดที่ไม่ได้อยู่ในพิธีสารฉบับที่ 5 แต่อยู่ในพิธีสารฉบับที่ 2 ของอนุสัญญากำหนดให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่ของตนหลังจากยุติการสู้รบแล้ว ปัจจุบันอียิปต์เป็นประเทศซึ่งมีทุ่นระเบิดติดตั้งไว้มากที่สุดในโลก โดยมีทุ่นระเบิดติดตั้งไว้ 23 ล้านลูก โอ้โห ตามด้วยอิหร่านซึ่งมีทุ่นระเบิดติดตั้งไว้ 16 ล้านลูก ประเทศซึ่งมีทุ่นระเบิดติดตั้งไว้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลกได้แก่อัฟกานิสถาน แองโกลา จีน และก็อิรัก ซึ่งมีทุ่นระเบิดติดตั้งไว้ 10 ล้านลูก กัมพูชาเป็นประเทศอันดับที่ 7 ของโลก โดยมีทุ่นระเบิดติดตั้งไว้มากถึง 7 ล้านลูก ตามมาด้วยบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ก็ย่านไหนซึ่งเคยมีสงครามนั่นแหละฮะมันตามนั้นเลยฮะบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานี่คือในยุค Balkanization ใช่ไหมฮะสงครามที่นาโต้ในที่สุดแทรกแซงที่นั่นก็มีทุ่นระเบิดไว้อีก 6 ล้านลูก คูเวตด้วยเวียดนามด้วยอันดับ 9 และ 10 ทุ่นระเบิด 5 ล้านและ 3.5 ล้านลูกตามลำดับ ข้อมูลจากรอยเตอร์สแล้วก็ TNN เขาสรุปมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ มันมีเหลืออยู่ในโลกเยอะ เมื่อวานนี้ที่มีข่าวปลอมซึ่งปล่อยออกมาจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งในกัมพูชา ที่ทำให้คนตกอกตกใจว่าฝ่ายไทยเตรียมที่จะบุกทั้งๆที่เราไม่ได้เตรียมที่จะบุกเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการปล่อยข่าวในแบบที่สร้างความชอบธรรมให้กัมพูชาสามารถละเมิดข้อตกลงหยุดยิงได้ ถ้าเกิดเราบุกก่อน คือไทยไม่พอใจแน่นอนที่เขาวางกับระเบิดทุ่นระเบิดไว้เยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าไทยจะตอบโต้ด้วยการบุกเหมือนรอบที่แล้ว คือรอบที่แล้วเนี่ยเป็นการที่กัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามา แล้วก็สิ่งที่เราได้ทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นการบุกเข้าไปนะฮะในกฎบัตรของสหประชาชาติเนี่ยมันมีเนื้อหาซึ่งเขาเรียกว่ามาตรา 51 เป็นบทบัญญัติที่ให้สิทธิ์ของรัฐสมาชิกในการใช้กำลังป้องกันตนเอง สิทธิ์ในการป้องกันตนเองในที่นี้คืออ้างมาจากแม้กระทั่งกติกาสากล ซึ่งบรรจุเข้าไปใน charter ของ UN ซึ่งนิดหนึ่งต่อให้ไม่ได้บรรจุเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ในการป้องกันตนเองอยู่ดี แต่ว่าถ้าคุณจะอ้างกฎหมายระหว่างประเทศก็อ้างได้นะครับมันมีคำอธิบายอยู่แล้วมันมีเหตุผลในหลักการในตัวเองของมัน แต่ว่าถ้ารัฐสมาชิกถูกโจมตีด้วยกำลังอาวุธ รัฐนั้นมีสิทธิ์ใช้กำลังในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง สามารถทำได้ทั้งการป้องกันเดี่ยว หรือป้องกันร่วมกันเป็น collective self defense ก็ได้กับประเทศอื่น เช่นการช่วยเหลือพันธมิตรที่ถูกโจมตีคราวนี้หลังจากการใช้กำลังเพื่อป้องกันตัวก็รายงานทันทีว่ามีการกระทำอะไรบ้าง เพื่อให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยพิจารณามาตรการซึ่งมีความเหมาะสมนะฮะเพราะในรอบที่แล้วเนี่ยเราใช้สิทธิในการป้องกันตนเองตามมาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติ เสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ยสำนักข่าวซึ่งตั้งชื่อผิดหลักความหมายของคำพูดซึ่งใช้เนี่ยนะฮะได้กลายเป็นว่าพยายามที่จะเปิดประเด็นว่าไทยเนี่ยไม่พอใจที่โดนกับระเบิดเยอะแยะมากมายที่เราโดนอยู่ตอนนี้ แล้วก็เลยใช้วิธีการที่สร้างความเชื่อว่าฝ่ายไทยเนี่ยเตรียมที่จะโจมตี โดยที่ให้พลเมืองฝั่งไทยเนี่ยอพยพออกจากบริเวณชายแดน หลบภัยให้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะบุกพอปล่อยข่าวนี้ในกัมพูชาเสร็จ คนในกัมพูชาก็ตื่นตระหนกกัน เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวปลอมนี้ที่ปล่อยออกมาในฝั่งไทย แล้วคนไทยก็ตื่นตระหนกกัน จนในที่สุดทบเขาต้องชี้แจง ประเด็นก็คือว่าไทยเนี่ยต้องการตอบโต้นะฮะที่กัมพูชาเนี่ยละเมิดสปิริตของข้อตกลงในการหยุดยิง ด้วยการปล่อยให้มีทุ่นระเบิดที่ทิ้งไว้เนี่ยแล้วมาระเบิดหลังจากการทำข้อตกลงหยุดยิงในสปิริตของข้อตกลงการหยุดยิงอ่ะมันถูกละเมิด ไทยต้องการตอบโต้ แต่พูดตามตรงอันนี้เป็นประเด็นซึ่งเราตอบโต้ทางการทูตเรามิสามารถตอบโต้ด้วยการเสริมกำลังเข้าไป แล้วก็ถล่มกัมพูชาอีกรอบอย่างหนัก เพราะว่านั่นมันไม่ใช่คำตอบสำหรับกับระเบิดหรือทุ่นระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินหน้าในลักษณะนั้นอีกแล้วรบกันอีกเนี่ยกัมพูชาก็จะวางทุ่นระเบิดอีก เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาที่กำหนดยุทธศาสตร์ในการวางทุ่นระเบิดเนี่ยเขาไม่ได้มีสำนึกว่าอาวุธชนิดนี้มันไม่ควรจะหยิบมาใช้ เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ ไทยนะเวลานี้ก็กำลังประเมินว่าจะรับมือกับไอ้ทุ่นระเบิดบ้าบอคอแตกนี้อย่างไร แต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นการบุกเข้าไปทำอะไรเพิ่มเติมในแบบที่อุกอาจ แล้วก็กลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายรุกราน ประเด็นสำคัญที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าสำนักข่าวที่ปล่อยข่าวนี้เมื่อวานนี้ตั้งชื่อตัวเองผิด คุณจะปล่อยข่าวที่ผิดหรือเป็นข่าวปลอมให้ประชาชนก็ตื่นตระหนก อย่างน้อยชื่อของสำนักข่าวเนี่ยมันควรจะเป็นชื่อซึ่งถูกหลักความหมายของคำพูด อันนี้ไม่ใช่ความผิดในเชิงไวยากรณ์นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ grammatically wrong นะฮะ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับคำว่า fresh เนี่ยนะ FRESH เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมต้องการสื่อสารไปที่พนักท่านเจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นเจ้าของสำนักข่าว ซึ่งมีชื่อว่า Fresh News ในกัมพูชานะฮะว่าเฮ้ยคุณไปเปลี่ยนชื่อสำนักข่าวของคุณเถอะ เพราะว่ามันผิดความหมายของคำว่า fresh เว้ย คำว่า fresh มันไม่ได้เอาไว้ใช้กับข่าว มันเป็นภาษาอังกฤษจากที่ไหนวะ คุณจบที่ไหนมา คุณจบโรงเรียนเดียวกับทรัมป์หรือเปล่า ประเด็นก็คือว่า fresh มันไว้ใช้กับผักสด ผลไม้สด fresh meat ก็ได้ เนื้อแบบสดๆ ใหม่ๆเลยอะ fresh meat, fresh fruits, fresh produce, fresh vegetables. Fresh เขาไม่ได้ใช้กับข่าว ถ้าข่าวสดนะฮะคุณก็เรียกว่าข่าวสด แต่ถ้าข่าวมันใหม่จริงๆอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ซึ่งเพิ่งเกิดอ่ะอย่างเช่น สมมุติว่าคุณจะปล่อยข่าวปลอมเนี่ยว่าไทยเตรียมบุกเตรียมรุกรานเนี่ยนะฮะกรุณาใช้คำว่า breaking news อ่ะแต่ว่า breaking news ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นข่าวปลอม คุณใช้คำว่า fake news อ๋อไม่ใช่ แต่ถ้าคุณจะตั้งชื่อสำนักข่าวเนี่ยและคุณต้องการให้คนรู้สึกว่าสำนักข่าวของคุณเนี่ยให้ข่าวใหม่ๆเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนจากคำว่า fresh news เนี่ยเป็น new news ข่าวใหม่ คำว่า new news เนี่ยยังถูกภาษากว่า fresh news อีกคำว่า fresh news นะฟังแล้วมันตลกที่สุด คำว่า fresh เอาไว้ใช้กับสิ่งอื่นครับ สดใหม่ครับ ไม่ใช่ข่าวสดครับ แต่รู้ไหม ถ้าให้ผมเป็นผู้บริหารแล้วผมทำ branding ของ Fresh News ใหม่นะ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น Real News REAL Real News อย่างนั้นเนี่ยโอเคถูกความหมาย it's real news ของจริงเว้ย ไม่ใช่ข่าวปลอม เชื่อได้ แต่ที่แน่ๆฮะคำว่า fresh เนี่ยกรุณาเอาไปใช้กับเรื่องอื่นครับ มันผิดภาษาครับ มันผิดความหมายหมดเลยครับ fresh ไม่ได้มีไว้ใช้กับข่าว คุณตั้งชื่อสำนักข่าวใหม่เลย ไม่ต้องเป็น Fresh News กัมพูชาแล้วเป็น Real News วงเล็บไม่ใช่ข่าวปลอม เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นถ้าเป็นข่าวใหม่ สมมติคุณจะปล่อยข่าวกลางคืนว่าไทยเตรียมบุกเนี่ย คุณจะปล่อยข่าวปลอมอย่างเงี้ย คุณก็ขึ้นเลยบอกว่า เฮ้ย breaking news จาก Real News สำนักข่าว Real News from Cambodia คำว่า fresh มันเอาไว้ใช้ กับสิ่งอื่นครับ ยกตัวอย่างอาหาร อาหารสดเนี่ย นะ fresh food นะ fresh ingredients นะผมปลูกโรสแมรี่ไว้หน้าบ้านตอนนี้นะฮะ เพราะว่าผมชอบกินสเต็ก เพราะผมชอบกินสเต็กแล้วผมชอบสูบซิการ์เพราะมันรู้สึกว่ามีอำนาจแบบมนุษย์โบราณ ผมเอากรรไกรไปตัดไปเฉือนโรสแมรี่มา แล้วเอาโรสแมรี่ซึ่งมันหอมเนี่ยนะภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะฮะเอาโรสแมรี่โยนเข้าไปในกระทะซึ่งย่างสเต็กอยู่ ถ้าเจมี่ออลิเวอร์อยู่เขาจะบอกว่า that's fresh rosemary from the garden.